ยาย
เอา
มันคือเหม็น
สิให้เย่จังไดผู้เดียวสัวแต่เย่ก็ยิบเอามือเดียวนึงสูต้องสองมือ
มันคือเหม็นแต่ยาย
คือให้เย่ถือผู้เดียวนี่ตี
อันน้องว่าของไผเหม็นกว่ากันน้องว่า
ของเย่นี่เหม็นหน่อยก็มูเพราะมันมีอันเดียว
ว่ามาแล้วน้องสิค่ะ
ขี่ยังสมะเหม็นทะบุ
เอามาแปลงร่างโถอยากงามเราล่ะ
ยาย
อยากงามเลยตี
เร็วๆค่ะยายน้องเหม็นเอามาแปลงความกันนะยาย
เอา โอม เอาโอ
โอ้
ม เพีย
ยาย
เห็นว่าเย่สวยไป
ยายสวยคักสวยหลาย
สีประไพก็สวย
สีประไพสวยไปจ้า
สีไว้ก็สวย
อันปาดสีไว้
จ้าจ้า
มาเหลียงเอิมเติมแต่อีหลามางามแต่อันใดก็ไงไปเบิด
มีแต่หมองใหญ่ๆเนาะ
มีแต่หมองใหญ่ๆใหญ่บ่มีแอวก็มีแอวอยู่บัดนี้ล่ะ
ปาดเพียแอวอยู่เพียแอวอยู่เพีย
โอ้ยแอวอยู่นั่นตียาย
แม่นแอวสูงตัว
แอวหยังมันไปอยู่สูงตายมันแท้
พ่อกับอีแม่เฮ็ดกันท่าใดน้องออกมาน้องขึ้นใหญ่กว่าหมู่
มันไปขอนอยู่สุดท้ายเบิดยังวะ
อีหยังกันใหญ่อีหยังกันใหญ่แหม่
จังสี่ละ อยากเป็นลูกหลาอะไรนิสัยบ่ดีนิสัยเสียอันใดเก่าไงเอามือออกจากนั้นมึงก็น่ามึงนั่นน่ะ
มันเอาออกบ่ได้
มันเป็นอย่าง
มันบังบ่มีด
โอ้ยขนาดมือยังบังบ่มีดนี่เลย
ยาย เขาแปลงร่างมาสดสวยงดงามปานนี้แล้วคำบอกคำจ่าเขาสิคือผีบ่ได้อีกแล้วเด้จ้า
เอาต้องว่าม้วนๆหวานๆตีน้องลา
เมียนต้องค้าขา
มาจังใดยาย ค่ะ
อันคุณพี่
อ๋อคุณพี่คะ
พี่ขา
พี่คะ
คุณน้องและกิริยาเขาต้องสงบเสงี่ยมได้เอียอีแม่เขาสอนว่าเป็นจังสั้นแม่นบ่
น่าจะใช่
น่าจะใช่
เมียน
เพราะอีแม่เราตายเร็วตายรอบสองแต่ว่าเฮาสิอยู่ห้องกับพันแม่นบ่เอีย
ตายแล้วก็ตายอีก ถ้าได้กินผู้ชายน่ะแท้แน่นอน
สิเป็นสาว
ยื่นได้ไปอีก ยื่นไปอีก
2,000 ปี 20,000 ปีแม่นบ่เอีย
แน่นอนน้องลา
ขั้นหูจังสีนี้ไปกินมานอกมนุษย์ตะโดดแล้ว
สิบ่อยู่เป็นข้างโคกจังสี่แม่นบ่
สิไปอยู่เป็นคางโคกจังสีดอก ความมีแหงไม่ปานีไข่
น้องลา
จ้าจ้า
คือนั่นมาแท้ ยี่สงสารไป
ยายไปติดไว้ใส่คะ
เอา ยี่ติดไว้บ่ไก่นะว่าอยู่แถวๆนี่ล่ะเขาสวยบ่แห้งล่ะ
แม่นมเอือง ย่างเร็วๆเนี่ยเป็น
ยาย
ฟังเสียง
หยัง
ยาย
ฟังเสียงฟังเสียง
ยาย
ว่าจังไดน้องละ
อันเบิ่งน้องดูหม่องใดสวดไป
เอา เสด็จพอ
มันบ่ต่างกันเสด็จอยากสวดคือกันเบิดนั่นล่ะ
เป็นหยังพอเฮาว่า สวดยางมาทางนี้แหละแม่นม
เนี่ย
ปาดอาจารย์มาแม่นม <laughs> แม่นมเอือง
แม่นอีหยังนั่นน้องละ
แม่นอีหลี
ยาย
มีคนอีหลีเขาบ่ตายแล้วแม่น้มเต้า
แม่นอีหยังนั่น
วายเฮาว่าตายแล้วแม่นมเอือง
น้องหลาแม่นอีหยัง แม่นคนบ่คือเป็นจังซั่น
บ่ตายดอกบ่ตายดอก
ขอโทษเด้อค่ะเด้อ
ยาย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  ยายคนอยู่ตี
จังว่านี่แล้วยายกระเบื้อง
ขอโทษนะคะ
ว่าจังใดก็ค่ะ
จ้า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 
อยู่กลางดงกลางป่าปะนี่สร้างมาผู้ดีผู้งามเท
อันสวยอยู่แม่นบ่คะ
สวยบ่คะ
สวยสวยอีหลีสวยอีหลอแม่นมอึง
สวยอีหลีตัวละเธอ
เฮาว่าตายแล้วว่าสิมาขอกินข้าวสันดี
แสดงว่าเขาสวยอีหลี มาขอกินข้าว
มาขอกินข้าว
จ้า มาขอกินข้าวสันดอก อันพวกข่อยมาน้ำกันหลายผู้หลายคนสันดีพวกเจ้า
อันเดี๋ยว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 ยาย
ว่าจังไดน้องละ
ให้น้องสัมภาษณ์เบิ่งในเด้อมาขอกินข้าวก่อนใส่กินข้าวให้น้องสองคนสัมภาษณ์เบิ่งสักคน
เอาสัมผัสเบิ่งดูน้องละไป
อันคุณคะ
ว่าจังใดคะ
ให้สัมภาษณ์โอ้สัมภาษณ์เบิ่งแน่ได้บ่คะ
สามลูดอย่าสามโดนเด้อ
อันคนอีหลีติคะ
โอ้ยคนนี่ล่ะบ่แม่นโคเล่ดอก
อันคนโลกมนุษย์เนี่ยหน้าตาเป็นจังซี่ติคะ
หน้าตาเป็นจักศิลานี่หน้าตาเป็นซีอยู่ในเวียงในว่างได้นี่
นี่เวียงในวัง
แม่แล้วค่ะ
ละ
ใหญ่
ขันคนหน้า
มันเป็นมันคน
อันเดียวนี้
ขันคนหน้าตาจังซี่ยายบ่เอาดอกเด้อ
เตา
บ่เอาคือกันละโอ้ย
แม่นมเตา
บ่เอาดอกเศร้าอยากได้ผัวแล้วล่ะ
ขอ
อันคนทั้งโลกมนุษย์เนี่ยค่ะหน้าตาคือเจ้าสองคนเบิดเลยบอกคะ
เตาเตา
อีหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าว่า อันสามสองคนนี่ว่าแปลกๆบ่
บอกแปลกๆอยู่แต่ว่าเบิงส่งเป็นกุกโลกเก๊กเล็ก
คือจังบอกเคยพอคนจากเทียนี่แหม่
คือตื่นคน
ก็บ่ไหวเด้อน้องเศร้าอยากได้ผัวแล้วล่ะปล่อยเจ้าของ
แต่มันเป็น คือเป็นสงสัยแต่บัดเนี่ย
เป็นสงสัยเทเด้
ไปจังซี่ก็บ่ดี
อันซึมหยังกันก็ค่ะมาคือเสียงดังแท้
อันนี้แม่นมเตาแม่นมเอืองอันพวกคอยหลงปลาสันดอกกับเสด็จพอออกมาจากเวียงจากว่างสันดอกค่ะ
อ๋อ ลาแยกเข้าใจแล้ว อันเต้ากับอึ้งกับสีผู้ให้จังสี่ละละ
ว่า โอ้
แสดงว่าคนกับสีไข่แน่ก็นี่อยู่ดอกเพราะว่าซื้อว่าแม่นุ่มเตากับแม่นุ่มอึง
โอ้ โอ้ โอ้
เตากับอึงกับผู้ให้จังเฮาเคยจับกินนั่นล่ะ
แม่นุ่มเตา โอ้ย
เว้าพื้นก็คือจังอัน
มันจะได้ยิน
เว้าพื้นกับบ่เบิ่งอันนี้แน่นอนคือบ่เบิ่งว่าเขาอยู่ไกลอยู่ไกลแน่เนาะ
อย่าว่าให้เพิ่นอยู่ในบ้านนอกแถวบ้านนอกเพิ่นบ่ค่อยมีกระจกเพิ่นบ่ค่อยแง่งจก
อากระทั่งทาบไดยินรถเปียง
อันเมาอยู่นี่หิวข้าวแมันบ่คะ
หิวข้าวมากับเสด็จพอสนดอกเสด็จพอนี่หลงทาง
โอ้ยเอื้อย
อันเดียวกันได้ปะคะ
อันใดค่ะ
อันคัดจังหวะ
ว่า
จากบาทแน่ อันเสด็จพ่อเนี่ยหมายถึงกษัตริย์บ่จ้า
เมนเป็นพระราชาองค์ที่เฮาแม่นมอึ่งแม่นมเตาเลี้ยงมานี่ล่ะเพคะ
อันเสด็จพ่อนี่ผู้ดีบ่จ้า
มาดูน้องล่ะ
ผู้ล่อหล่อสูงลาน
ผู้ดีนี่ใส่กับ
อันใหญ
อันเสด็จ่พ่อเนี่ยเป็นผู้ชายแม่นบ่จ้า
บ่จ้ะ
ผู้ชาย
อันเสด็จพ่อนี่มี
ว้าย อันนี้ก็เป็นผู้ชาย เฮ้ยแม่นมเอิง เจ้า
โอ้ย
ก็เป็นผู้ชายบ่แม่นติ
เอาเสียงเจ้าคือเปลี่ยนไปจังหวะสองจัง
เขาก็เลยสิรู้เนาะ
แม่นมเอิง
<laughs> สู้
หาม
แต่งตัวสวยอยู่มื้อนี้
เลยบ่ให้เกียรติอัน
เสียงเจ้าคือเปลี่ยนไปจะไปกินอีหยังมากอะคะ
คอยหลงคอยหลงหลงเสียงก็ของหาเสียงก็ของว่าพ่อหลงอยู่กลางโคกกลางป่านี่แหละ
อ๋อ กันหลงทางอยู่กลางโคกกลางป่า
พอดี ไปพ่อสารอันหนึ่งสันดี
พ่อสารอันหนึ่ง
ไปพ่อสารอันหนึ่งสันดีเลยพากันอ่านมาย่านหลงทางหิวเข่าหิวน้ำก็เลยพากันมาเบิงสันดีเพื่อ
อ๋อ
จะซอยได้เพื่อจะที่เป็นที่รอด
มาน้ำสาร
มาน้ำสาร
ผู้ฉลาดจังพระเจ้ามาถึงทีแล้วเจ้าหิวเข่าวหิวน้ำแมนบอกคะ
หิวข้าวหิวน้ำพวกเจ้ากินข้าวคือกันกับพวกคอยบ่
โอ้ยล่ะเนาะพวกข่อยกับว่าได้กิน
เก่า
ดอกเพราะข่อยก็กินข้าวคือกัน
ตีแม่นุ่มเพิ่นก็กินข้าวอยู่ไปเอิ้นเสด็จพอเฮามาเร็วๆเพื่อมีข้าวมีน้ำให้เสด็จพอเฮากิน
โอ้เพิ่นไปเอิ้นกันมา
เนาะเสด็จพ่อไหมคะ
เสด็จเพคะ
ว่าจังไหน
เสด็จมาทางพี่
ลุงเตา
เสด็จมาทางพี่เพคะไปพ่ออีหลีเพคะ
เพคะ
พ่อแล้วที่
พ่อคนอีหลีเพคะ
แม่แล้วเพคะพ่อคน
พ่อคน
แม่แล้วเพคะเป็นผู้หญิงสวยสดงดงามเพคะ
อ่า
เป็นจริงๆด้วยเหรอเตา
แม่นอีหลีเพคะเสด็จพ่อ
เหมือนกันกันอยู่ในรูปนี่สมบัติ
เฮ้ยคือกันเป๊ะเลยค่ะปันว่าเอ็ม16โอ้ปันว่าเลข16
แสดงว่านางพวกคีรีต้องเป็นคนนั้นแท้อย่างแน่นอน
เสด็จพ่อเข้าไปดูเลยเพคะ
เราอยากเจอแล้ว
ออกมา โอ้ยยสติ
หัวเสียงห้องเนี่ย
จ้ะเขาเป็นคนแล้ว ยาย
จ้า
ยายสะดิ่งไรน้องจัดให้
โอ้ย
สติได้ยาย
ห้องป่านว่าอันนั้นกัดเนาะแม่นม
ป้าดใหญ่ป้าดใหญ่พวกคิดว่า
สวัสดี
จะเจอผู้ชายรีอขนาดนี้
สวัสด ค่ะ
สวัสดีครับ
เสด็จพ่อแม่นบอ
โอ้ย
โอ้ยคันเฮาเอิญเฮาสิบ่เอิญเสด็จพ่อเด้เนาะมันดูแก่พดเสด็จพี่แม่นบอแม่นมเตา
แม่เลี้ยวพี่คะ
แม่น้องเตาจะเป็นน่ารักเนาะ
แม่น้ำตาลน่ารักมากเลยแม่น้ำอึงก็น่ารักมากเลย
แม่น้องน่ารักจริงๆเลยล่ะ
ตัวเราขอถามแน่
เขาหัวมึงหยิบปอบ
ถามว่าจังไดคะ
ถามมาจากไหนคะ
คนอยู่ข้างหลังซื้อว่าหยัง
เอาเขาคือมองผ่าน
อันซื้ออัน ลบไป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 
ว่าแล้ว
ถวายบังคมไปค่ะพระองค์
อีนี่เกียงอยู่ยา
ยาย
เอาเนาะ
ไหวตั้มยังกระดอกกระเดียแท้
เอากิริยามารยาทก็ต้องเรียบร้อยต้นเนาะเฮาสวยเหรอแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่ค่ะบะเอิง
เดี๋ยว
น้องเห็นน้ำ
จะไหวตามลายมันสิถือพักกระดอนเสด็จพ่อ
นี่ก็อยากถือกระดอน
ถามหาพงคิรีแมนบ่คะ
พงคีรี เล่านั้นได้เห็นสารนี่ ติดอยู่ต้นไม้
ยาย น้องซื้อหยังกระบอกเพิ่นไปแน่นั่นน่ะ
ไม่จะเป็นยันใหญ่ได้ลื่นเนาะ
สิได้ต่อมือสอง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เราได้ตามนี่มา เพื่อจะมาเจอพงคีรีแต่ว่า
ม่วงหยังคะ
พระองค์เพคะพระองค์ อย่าแง่งดูลายเพคะ
เป็นหยัง
ญาติอันบักกึดือพระองค์ แข็งเพคะ
พระองค์เพคะ
ว่าจังไหนครับ
นี่แหละค่ะพงคีรีนะคะ
พงคีรี
เมื่อต้นเมื่อโต
พงคีรีก็สวยอยู่แล้ว
ส่วนนี้น้องสีประไพและก็น้องสี
พงคีรี
ยาย
ไว้ค่ะ
ยายเฮ็ดจังซี่มันบ่
เฮ็ดจังใด
อันยายเบิดต้นเบิดโตมันบ่
แมน
น้องก็เบิดต้นเบิดโต
ปาดบ่มีน้อง น้องกับพี่เจ้าคนสวยๆจ้า
แต่ผู้นี้สีไว้เลยจ้ะ
สีไว้
แต่เธอบ่ทันใหญ่ดอก
พวกนางทั้งสามช่างงดงามนัก
เพคะพระองค์
ตัวของเราเอง เห็นรูปภาพอยู่ในนั้นแล้วบ่คิดว่าจะมีตัวตนที่แท้จริง
บ่มีจังใดนอนนี่เดี๋ยวเบิดตนเมื่อตัวสวยกะสวย
ที่นี่ก็คือผาหินขาวใช่ไหม
แม่นเพคะพระองค์
เฮ้ยมันคงจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าตัวของเรานั้นเป็นกษัตริย์ ยังบ่ทันได้มีลูกมีเมีย สิมีโอกาสบ่
พระองค์คือว่าจังสันเพคะ พระองค์มีลูกมีเมียแล้วนะเพคะจะไปหาตัวไทยบ้าน
แมนแล้วนะ
อย่าปากอย่าปาก
ไทยเมือง
เนี่ยกับบ่มี
อย่าปาก
พระองค์อย่าหาว่าจิกลิกจอกหลอกนะคะเพคะมันบ่ดีครับเพคะ
มันบ่แม่นแนวเด้พระองค์มันจะมาเป็นน้ำมอมฉันสองคนในพระองค์
แมน
กัดตัวไปก่อน
ไปจัดการ
ตัวตีเพคะ
มีแนวจางบอกคะพระองค์
ไปคนเราไปกินข้าวก่อนเด้อเด้อ
มี
เดี๋ยวให้เอี้ยซิมนำหัวก่อน
เลื่อนยศเลื่อนคันให้เด้อเพคะ
สิเลื่อนยศสิเสริมนมให้มันใหญ่กว่าเก่า
เอาโลดเพคะเอาโลดเจรจากันเลยเพคะ
นี่กันมันเป็นใจอ่อน
พวงคีรีจ๋า
อันพนมเตาค่ะ
จ้า
พนมเอิงเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
หิวเข่าบ่ค่ะ
ว้ายกำลังหิวพอดีเลยแม่นมเอือง
หิวที่สุดในโลก
พอดีสีประไพน่ะแกงขี่กันคักโอ้
เอียงคือว่าจังสี
โอลาบงัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกงอีหยังกอ อีหามึงแกงขี่กังขากว่าสันมึงกินเพื่อนสาวมึงอยู่ตี
โอ้แกงไก่จ้า
เพื่อนสาวมึงตัวนั้น
แกงไก่ไส้หวายไว้ไหมจ้า
โอ้แกงไก่ไส้หวายจีสีไว้
จ้าอยู่ในดงในป่ามีแต่หวายล่ะจ้า
ตีอุ้ยกระสันเข้าไปกินทอแม่นมเตา
หิวข้าวบ่คะ
เสด็จพอเพคะดิฉันขออนุญาตไปกินอันแกงไก่ไส้บักโตนโอ้บักฟากก่อนเด้อ
หวายจ้า
หวายหวาย
เพคะโอ้ไว้ไป
ตามสบายตามสบาย
มาพี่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 
มารยาทดี
อัน แกงไก่กินแล้วหุ่นดีเด้แม่นุ่ม
มาเพคะ
สมมาตะเวียงตะว่างนะคะ
สมมาแต่เวียงแต่วัง
มีมารยาทเรียบร้อยเสด็จเดี๋ยวนี้เพคะ
แม่นแล้ว พวกคีรี
เพคะเสด็จพี
เจ้าพักอาศัยอยู่กระท่อมหลังน้อยๆหลังนี้หรือ
แมนเพคะอยู่กันสามพี่น้องนี่ล่ะเพคะเสด็จพี่
แล้ว พ่อกับแม่ของเจ้า
นะ
ไปทางใดกันคือยังไม่อยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้
โอ้ ยพ่อแม่ของน้องพุ่งคีรีน่ะนะตายตั้งแต่หมูน้องยังน้อยๆอยู่เพคะเสด็จพีแล้วน้ำของเสด็จพี ชื่อเสียงเรียงน้ำว่าจังใดกันคะ
เราได้มีนามมาบวร
อ๋อเสด็จพีบวร
บวรนั่นเป็นกษัตริย์อยู่เมืองรัตนนคร
โอ้ย
ตอนนี้ได้ลงป่าเขามาบ่รู้ว่าจะกลับจังใด ก็เลยดีแล้วดีแล้วได้มาพบเจ้า
สีประไพก็ดีใจหลายขึ้นกันนั่นละ
สี พงคีรี
เพคะเสด็จพี
แต่ว่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พี่ได้กินอย่างส่งสับสาบก็ยังสัตว์ตายมันแถวแถวนี้มีสัตว์ตายบ่น้องล่ะ
โอ้ยมันอันคือซีเมนมีอัน มีหมาตายอยู่แถวๆนี่อยู่ดอกเพคะเสด็จพี
มีหมาตาย
เมียนเพคะหมาตายตัว ลืมเอาไปฝัง
ก็บ่เป็นหยังดอกสาบเพียงเล็กน้อย มันขัดขวางความรักของเราบ่ได้ดอก
เมียนอีหลีนั่นล่ะเพคะเสด็จพีบวร
พงคีรี เรามีความในใจตั้งแต่แรกเห็นสารใบนั้นแล้ว เจ้าเป็นคนที่อยู่ในสารใบนั้น เป็นรูปภาพของเธอ พี่รู้แก่ใจดี พี่รักเธอตั้งแต่แรกเห็นอยู่ในรูปแล้ว
เรียนบอกเพคะเสด็จพี่
แม่นแล้ว ลานางเอ๋ย อันว่าความหักอาย มันหนักก่อผู้ผาเสียแนวมาซาให้เกิงกันบ่มีได้ คำที่สัญญาไว้ใจของชายบ่อยากเปลี่ยนเฮียนกะนอนบ่ได้ใจชายเพ้อปวงหา คันสิเปรียบใส่ฟ้า กะบ่เคิงกับความหักหนักพอปานหินผามาทับเทินเต้งไว้ สมหัวใจอยากมาซ่อน นอนน้ำแล้วคอยแต่ง
ปาด ว่าเป็นตาซีดีแท้
บ่ต้องห่วงดอกน้องลาตั้งแต่เกิดมากับบ่ได้พ่อผู้จบผู้งามจังสี่จักเทื่อหรือว่าเฮาเป็นหยังไปบ่เคยมักคนแห้งปานนี้จักเทื่อเด้อเดี๋ยวนี้พงคีรี
อย่ามาปากหวานอะไรถอยอย่ามาปากหวานหลาย
บ่ได้ปากหวานเขาเว้าอีหลีนั่นล่ะ เอ๊หลงทางมาเมื่อยๆจังสี่เฮ็ดแนวอยากแนวกินเรียบร้อยแล้ว
บ่อยากเสียเขาล่มปานใดเด้บ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย
นั่น คันเว้าอีหลีกับบ่เชื่อจังซี่ล่ะผู้จบผู้งามก็เรียนโตได้ล่ะเนาะ
เอา ผู้ชายเนี่ยเสื้อได้ยากเด้ซุมือนี่
เสื้อบ่ได้เสื้อโลดพี่บอกความจริงนั่นล่ะหรือว่ามีหยังลองบอกสู่พี่ฟังมังก่อนดู
ขาลมชายมันหลายลีน แม่นอาญาสิตัดสินก็ยังปิ่นทวินกวย
คีรีเจ้ามาสร้างว่าใบตัวทีบแท้พี่ฮักได้เดี๋ยวนี้
ดอกบ่ทันได้เป็นหน่วย สิมาหน่วยกิ่งการปลายสิด้านบาดผ่านลม หอมลอยลิ้นคือกินอมกัวยามหอมลมทาลา พวมสาขาพวมงามยาละแต่หอมน้ำเกี่ยว หันคือเกี่ยวบัดเลียวลุย ย่านพังแตกกระจุยเที่ยวพูดคุยจนลุยเลี่ยม
พงคีรี
ความรักใช่บัดหายเสื่อม ป่านางเฮียมเป็นแม่ห่างรถค้าข้างวางสวย
ผู้ใดสิมากล้าปาผู้จบผู้งามแบบนี้เดี๋ยวนี้พวกคิดสร้างว่าไปตัวทีบตัวเด่นแท้
ว่าจะหวานคือดังกวย ยามหันอวยเสียหายลี กันยานี้บ่มีผลอายมัวคนละชาวบ้าน เขาวิจารณ์มาหลายลน มีสนิมมาปะปน นี้ให้พ้นปน ขี้ฝุ่น
บ่ได้เป็นจังสันแน่นอนดอกลา
น้ำเคยใส่ยาให้คุณ ขอบพระคุณที่รักน้อง
หลักแน่นอนแน่นอน
เพียงขอลอง อย่าทองคือ คุณพี่เอ๋ย
พวกคีรี
เพคะพี่บอล
ยิ่งอยู่ใกล้แล้ว เจ้ามาสวยสดงดงามเยี่ยงนี้พี่อดใจบ่ไหวแล้วคืนนี้พี่ขอพักน้ำเลยบ่หลา
ว้าย สิมานอนน้ำ สิมานอนน้ำพงอีหลีบ่เพคะเสด็จพี
แม่นมเอือง
สิไปเว้าเล่นเว้าหยอกจังไหนเนาะ
่ อย่าเผาเล่นเนอะ
สิไปเว้าเล่นเว้าหยอก
แถว
แม่นมเอือง
เนี่ย
น้องเตา
ยาย
โอ้ย เสด็จพ่อเพคะ เสด็จพ่อเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้เสด็จพ่อเฮ็ดหยัง
เสด็จพ่อกำลังจะได้พูดได้เกิดผู้เจ้าผู้สั่งมาไว้แท้
ยายเจ้าเฮ็ดหยังวังหนา
เอาไปกินเข่าวซื้อๆมา
เอาเย่ซิม
สงสัยเสด็จพ่อสิล่อสี
เย่ซิม โอ้ยน้องลา
หยังยาย
ใหญ่กว่าท่านได้ซิมหัวน้ำอยู่
ลีซอ
บ่
เอา
หยุด บ่ต้องทากันบ่ต้องเที่ยงกัน
อันใดเพคะเสด็จพี่
ได้กันทุกคน
เสด็จพ่อ ร่วมกับพวกหนูบอกใช่ไหมคะ
แม่น
ออกไปไกลๆ
เสด็จพี่เพคะ
เลยบ่เบิ่งหน้าเจ้าของ
เข้าใจอยู่ว่าได้กันทุกคน แต่นำหัวน่ะนะ
เป็นไง อ๋อนะ
ของพงคิรีก่อนนะคะ
แสดงว่าพวกคิรีอยากกินหัวน้ำ
หัวน้ำหัวน้ำพี่ หัวน้ำ
หัวน้ำตีเพราะว่าเป็นน้ำหัว
จ้า
<laughs> ประเทศเป็นหัวน้ำอยากไหล
ไอ้พวง เว่าอยู่นี่เจ้ากินก้อนหมูหรอกกับผู้นั้นหลากินรุ่นหมูติบัดนี้
เอากระตัวเนาะตามอายุเนาะ
เอา
เอาผู้ใหญ่กูหมูคือไม่ได้กินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ก็มูอายุ
เธอ
เดี๋ยว
หน่อยแหม่
ยังเหลืออยู่ในเธอผู้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสองคนอยู่ดิ
โอ้ยตะยานแท้
นี่ พวกอ้ายสองคนกับเป็นผู้ชายญาติกัน
โอ้ยมันใหญ่โพดพยาน
<laughs> มึงเอ้ย
เสด็จพี่เพคะ บ่เป็นหยัง
ว่าจะไหนล่ะ
ถ้าเสด็จพี่บ่รังเกียจหมู่น้องสามคนนี่ หมู่น้องสองสามคนพร้อมสิเป็นเมียรักเมียขวัญของเสด็จพี่เลยเพคะ
ดีแล้วถ้าพวกเจ้าตกลงปรงใจอย่างนั้น
เย็นน่ะล่ะเย็นน่ะล่ะ
ปั่นน้องกินสุขุสุคนตัวเนาะ
คืนนี้ต้องพักผ่อนที่นี่ก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้เช้า เรานี่จะพาพวกนางสามคนนี้เข้าว่างไปรัตนนคร ไปอยู่ว่างกับเราเป็น สนมของเราให้มันเต็มเนื้อเต็มตัวไปเลย
เอา เป็นแค่สนมบ่เพคะ ว่าได้เป็นมเหสีบอกเพคะ
เป็นมเหสีทั้งสามคนให้มันเพียบพร้อมไปเลย
เด็ดพี่ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะเด็ดพี่ก็ได้ โต๊ะจ่ายโบ๊ะ
ใช่แน่ อันหัวนมโอ้หัวใจของน้องโตกไปอยู่ตะตุ่มหมดเลย
ไป บ่ต้องตกใจเราหรอกลา
อยู่กับพวกน้องๆไม่ต้องห่วงดอกสิกินหัวกินกลางกินกลางตลอดตัวเลยเล่ อมริดอมริดอมริด
ตามคิวตามคิวตามคิว
แมน
ก็ดีใจ
น้ำหัวเย่ต้องเอาก่อนหัวน้ำหัว
แสดงว่า มื้อนี้พากันเข้าไปพักผ่อนผู้ใดสิกินหัวน้ำผู้ใดสิกินกลางผู้ใดสิกินปลายกระจังว่ากันเนาะล่ะเนาะ
เพคะเสด็จพี่
ย้อนมาจากถึงบ้าน องค์พระแม่นางเมือง นับแต่ข้องปลางสีลาดบุรีคอยอาย นับว่าหลายวันใดเจ็ดลาตีก็แท้มาพา กายมาถึงอีกมือนี่เผาอวนอายสังบัวมา หรือว่าลงป่าไม้อยู่กลางป่าไผ่นา ลงทางกาบท่าลางสร้างบ่มานอปานนี้ ใจบ่ดีคะนิ่งอายเกียงก่อนนางได้คอยพี่ เป็นไดนอพระอ้วนอาย หรือลงดาวแม่นป่าไผ่ เอ้ยนอพี่เอ้ย กงศิลสายพิน นี่ก็ผ่านมาได้7 ราตรีแล้วพ่อของเจ้ายังบ่กลับขึ้นตาวอยู่โลกแม่ละเป็นห่วงพ่อของเจ้าหลาย
กงซินก็คิดว่าจังซั่นล่ะครับเสด็จแม่
สายพินว่าจังใดล่ะลูก
สายพินกะทาเสด็จพ่อกลับขึ้นมาว่าสิเอาของฝากมาให้สายพินกับเสด็จพี่เป็นอย่างขึ้นนานมาแท้ค่ะเสด็จแม่
แม่ก็เป็นห่วงพ่อของเจ้าหลายนี่ก็กลายมา7 ราตรีแล้วพ่อของเจ้ายังบ่กลับขึ้นตาวอยู่แม่ละบ่รู้สึกบ่สำบายใจสันได้ลูก
องค์เสด็จพ่อบวรกลับขึ้นเวียงขึ้นวางเพคะ
เสด็จพ่อกลับมาแล้ว
เสด็จพ่อกลับมาแล้ว
ถวายบังคมเสด็จแม่เพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าเอืองเตายังประเดือประดาคือเก่าอยู่เนาะเอืองเตา
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
เพคะ
โอ้ยทายางแม่น้อง
กูว่าแม่นกเฟ้นฟีน
พวกเจ้าบ่อยู่นี่เงียบเหงาหลายว่าง
เพคะ
ไสลาเสด็จพ่อของพวกเจ้า
องค์เสด็จพ่อบวรเสด็จเพคะ
เสด็จพี่ เกียงก่อนถวายบังคมเพคะ
สายพินสบายบังคมค่ะเสด็จ
พ่ออยู่ดีเถิดน้องลา
เสด็จพี่เชิญนางเพคะ เสด็จพี่ไปเที่ยวป่าเป็นจังใดเมื่อยบ่เพคะ
ตั้งแต่พี่ไปประพาสป่ามา7 ราตรี พี่ได้มีความสุขเสียเหลือเกินบ้านเมืองของเขาคงจะอยู่เย็นเป็นสุข เป็นจังได กงศิล
กงศิลสายพินไหวพอเจ้าสะโลก
ครับเสด็จพ่อ
สายพินไหวค่ะเสด็จพ่อ
อยู่สุขเถิดลูกหลา
เสด็จพ่อได้หยังมาฝากกงศิลบ่ครับพ่อ
สายบาสิมีแนวฝากสายพิน
อ๋อ
แม่นุ่มเตา แม่นุ่มเอือง
แม่นอย่างเพคะ
ใส่ของฝาก
หม่อมฉันบ่ได้หยังมาฝากนะเพคะหม่อมฉันหลงโคกหลงป่าดีตัวได้กลับเรียกกลับบ้างเพคะ
เสด็จพี่หลงป่าติดเสด็จพี่
แม่นละลาเกียงก่อน เสด็จพี่นั่นเข้าไปประพาสป่ามาถึงวันที่3พี่ได้หลงป่าอยู่ตั้ง3 มือแต่ว่า ก็มีคนที่ใจบุญ ช่วยเหลือเสด็จพี่ไว้จนพี่ได้ออกจากป่าได้ ดีกับย้อนเขา
เสด็จพี่เพคะในป่าลึกขนาดนั้นมีแต่สัตว์สาราสิงสิมีคนไปอยู่หัน มันสิแมนบ่ละเสด็จพี่แต่ว่ากะดีคือกันละเนาะเกียงกรได้ฟังจังสีเกียงกรก็ขอบพระคุณคนที่นำพาเสด็จพี่ออกจากป่ามาให้เกียงกรได้ชื่นอกชื่นใจได้เนาะเพคะ
เกียงกรดีใจพี่ก็ดีใจแล้ว นม
อันใดเพคะเสด็จพ่อ เธอนางทั้งสามเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเพคะ
เรียนเชิญเพคะ
ป้า ยาย
อีเนี่ย
อีโทษมันใหญ่คักใหญ่เนี่ยแท้
นี่ตีในเมืองมันเป็นจังสีในเวียงในบ้างมันเป็นจังสีตี
ยายยายยายบังพื้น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 เหลี่ยมยาบยาบ
หยาบเลย
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
งามเนาะยายเนาะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
หยุด
พงคิรี
นี่บ่เป็นที่นั่งของเจ้าพงคีรีเจ้าจะลงไปนั่งที่นู่นเดี๋ยวนี้
อ๋อในเวียงนี้มั่งต้องนั่งพูดแม่นบ่คะเสด็จพี่
ใหญ่ใหญ่มามามาใหญ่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 
กอบประทานอภัยเพคะ
กระไรเฮ้ย ว่าแม่นข่อยอายแล้วสิ
ปาดมองนั่งแม่น้องลาเหลี่ยมยาบยาบ
น้องหลามันเป็น
เหลี่ยมป่านนี้มันเป็นตะนางได้อยุติ
นุ่มเหลี่ยมยาบ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อย่าเอาเด้อยามโต๊ะมัน
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยคือนางดีแท้
นี่มันอีหยังกันเพคะ เกียงก่อนง่วงไปเบิดแล้วเพคะ
ใหญ่ โอ้ยสิแม่นแม่
คือสิเมียนแน่แล้วเนาะ
นั่งทั้งสามเป็นไผเพคะ
เข้ามาถวายบังคมพร้อมกันแบบ
เมี
นี่แหละ
งามๆเป็นลูกไฟนะใหญ่เนาะ
ยน
นี่คือผู้ที่มีพระคุณที่พาเขาออกมาจากป่านี่
อันเสด็จยา
เสด็จยาเพคะ สบายบางคนเพคะเสด็จยา
ถวายบังคมเพคะ
เพคะ
เสด็จพี่ เกียงก่อนง่วงไปเบิดแล้วเพคะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่